ความเป็นธรรมในวันนี้ค่ะพี่น้องถูกดำเนินคดีไหนแล้วก็ในส่วนของตำรวจเองจะ เข้าไปดำเนินการยังไงบ้าง
ครับก็วันนี้ท่านสสเฉลิมพงศ์นะครับท่านสสเขต2 จังหวัดภูเก็ตนะครับก็ได้มาโดย ได้พาผู้เสียหายในคดี ฉ้อโกงนะครับนะมาพบเนื่องจากว่าคดีนี้มันมี ความเสียหายประมาณ 40 ล้านนะครับแล้วก็ผู้เสียหายเบื้องต้นเนี่ย4 คนนะครับที่มาแจ้งความที่สภ.วิชิตตอนนี้ นะครับก็เป็นการ หลอกลวงเกี่ยวกับในเรื่องของการ ทำวีซ่านักเรียนนะครับเพื่อให้ชาวต่างชาติเนี่ย สามารถ นำลูกของเขาเนี่ยมาศึกษา ที่โรงเรียนภายในจังหวัดภูเก็ตนะครับซึ่งก็จริงๆแล้วคดีนี้ก็ไม่ได้เป็น สลับซับซ้อนอะไรนะครับก็จริงๆก็ชัดเจนว่าตัวผู้ต้องหาเนี่ยก็มีการหลอกลวงจริงนะครับแล้วก็ไม่ได้เป็นเครือข่ายอะไรแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย การหลอกลวงในครั้งนี้เราก็กำลังตรวจสอบในเรื่องของเส้นทางการเงินนะครับแล้วก็ พยานหลักฐานต่างๆเนี่ยว่าไปถึงใครบ้างนะครับ ที่รับเงินจำนวนนี้ไปหรือร่วมกันในการกระทำความผิด ซึ่งเราก็จะดำเนินคดีหมดทุกรายนะครับ
ลักษณะอย่างนี้ค่ะอยากให้ท่านอธิบายกระบวนการอะไรเพื่อไม่ให้เขาถูกหลอกลวง
ก็จริงๆเนี่ยมันมีขั้นตอนการปฏิบัติที่ถูกต้องอยู่นะครับทั้งในเรื่องของการ ขอวีซ่านักเรียนเนี่ยซึ่งก็ต้องผ่านทางตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนะครับที่จะมาก็มีขั้นตอนถูกต้องอยู่ ผมว่าการติดต่อที่จะทำ หลักฐานเหล่านี้ขอให้ติดต่อกับทางราชการนะครับโดยตรงนะอย่าไปเชื่อไม่ว่าจะเป็นนายหน้าต่างๆเนี่ยที่อาจจะอุปโลกตัวเองขึ้นมาว่าสามารถติดต่อใครก็ได้ให้ความสะดวกโดยอาจจะต้องมีการเก็บเงินเพิ่มตรงนี้จะเป็นช่องทางการหาเงินของเขาแล้วก็ พอสุดท้ายแล้วเนี่ยก็จะโดนหลอกแบบนี้นะครับคือก็ไม่ได้ตัวเอกสารก็ไม่ได้วีซ่าก็ไม่ได้ นะครับแล้วก็ต้องมาเสียเงินอีกนะครับก็ฝากทางพ่อแม่พี่น้องนะครับหรือว่าที่มีเพื่อนนะครับเป็นชาวต่างชาติหรือว่าชาวต่างชาติเองเนี่ยที่จะเข้ามา ก็ขอให้ถ้าเกิดมีการติดต่อเกี่ยวกับทางราชการเนี่ยก็ขอให้ไปติดต่อหน่วยงานนั้นโดยตรงนะครับนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตม.เรื่องของแรงงาน นะครับที่จากต่างชาติได้เข้ามาทำธุรกิจในจังหวัดภูเก็ตเนี่ยนะครับนะก็ฝากไว้นะครับ
ยอดเงินสูงไหมครับ
ประมาณ40 ล้านนะที่แจ้งเบื้องต้นเนี่ย40 ล้านบาท
อันนี้ 40 ล้านนี่คนเดียวหรือว่า
4 คน 4 คนนะ
3 ล้าน 5